เอาเรื่อง MOA นี่ก่อน
ครับ
ผมว่า MOA นี้ พรรคประชาชนเป็นฝ่ายเดียวที่อธิบายว่าจะต้องเอาเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเป็นหัวใจหลัก
อืม อืม
และถ้าหากว่าผิดจากนี้ไปเนี่ยก็จะมีปัญหา
อืม
จะต้องใช้การอภิปรายไม่ไว้วางใจจัดการรัฐบาลภูมิใจไทย
ครับ
แต่ไปมองทางฝั่งภูมิใจไทยเนี่ยเขาไม่ได้เคยแสดงออกหรือพูดเลย
อืม
ว่าเรื่องแก้รัฐธรรมนูญคือหัวใจของมัน
ครับ
ไม่ใช่
ครับ
เขารับผิดชอบแต่กรอบสี่เดือนเท่านั้นนะฮะ
อืม
แล้วคุณอนุทินย้ำแล้วย้ำอีกว่ายุบสภาภายในสี่เดือนไม่เกินสามสิบเอ็ดมกราแน่นอนอาจจะเร็วกว่านั้นก็ได้
ครับ เออ
มาดูหน้าเสือแบบนี้เป็นผมผมก็ยุบได้
เออ
เพราะว่าผมได้ทุกอย่างที่ผมไม่นึกว่าจะได้ไปแล้วคุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยมีหกสิบเก้าที่นั่งจะเป็นนายกได้ยังไง
ครับ
ได้แล้วครับ
อา
กำลังโดนรุกไล่อย่างหนักในคดีหัวสวในคดีเขากระโดง
ครับ
จะดิ้นเอาตัวรอดได้ยังไงได้แล้วฮะ
เออ
พอถืออำนาจรัฐนี่ย้วยทั้งสองคดีนะครับคดีเขากระโดงเนี่ยก็ย้วยแล้วย้วยอีกศาลตัดสินแล้วก็ไม่จบคดีหัวสว
ครับ อืม
มีการย้ายเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ ที่เกี่ยวข้องกับสำนวนคดีเหล่านี้
ครับ
ไปดองอยู่ก็มีไปไว้หน้าห้องรัฐมนตรีก็หลายคน เวลามันก็ถูกดึงเอาไปเสียเฉยๆการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการการบริหารจัดการงบประมาณเพราะว่าเข้ามาเนี่ยวันทำงานเนี่ยเป็นวันเดียวกันกับวันเริ่มต้นปีงบประมาณใหม่พอดีคุณคิดดูที่ทำกันเสร็จปรุงกันอาหารร้อนๆแล้วก็เข้ามาเปิดหม้อเปิดกระทะ
อา ครับ อา
อย่างเงี้ย มันก็ทำให้ ผมว่าวันนี้คุณอนุทินต้องยุบเดี๋ยวนี้แกก็ไม่เสียดาย แต่มันเสียหายกับประเทศไทย
ครับ
มันเสียหายกับพัฒนาการของระบอบประชาธิปไตยมันเสียหายกับขบวนการเสรีนิยม
ครับ
ที่ต่อสู้กับพลังของฝ่ายอนุรักษ์นิยมมายาวนาน
ครับ
เสียหายยังไงนี่แหละครับถึงคำว่า Grand Compromise คำว่า Grand Compromise ที่คุณธนาธรพูดเนี่ย อันนี้ไม่ได้ว่ามานั่งโจมตีกันให้เสียหายนะครับแต่ผมจะพูดให้เป็นที่บันทึกเอาไว้
ครับ อา
ว่าสิ่งนี้มันไม่ได้กำลังจะเกิดในอีกปีสองปีข้างหน้าอย่างคุณธนาธรว่า
ครับ
มันเกิดไปแล้วโดยการยกมือตั้งรัฐบาลปัจจุบันนี่แหละครับ
อืม
นี่แหละครับคือ Grand Compromise หมายความว่าฝ่ายเสรีนิยมเนี่ยเอาคะแนนที่ได้จากประชาชนมายกมือให้อนุรักษ์นิยมเนี่ยขึ้นกุมอำนาจรัฐ
ครับ อืม
และยกให้ทั้งทั้งที่เห็นคาตา
อืม
ว่าเขาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสวอยู่แล้ว
ครับ
แล้วสวที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสีน้ำเงิน
อืม
และขาดความชอบธรรมเพราะต้องคดีหัวสวเนี่ย
อืม
ตะบี้ตะบันตั้งองค์กรอิสระอย่างไม่สนใจความทักท้วงใดๆ
อือฮึ
นี่จึงเป็นการประเคนอำนาจรัฐให้เพื่อที่จะผูกขาดกลไกตรวจสอบกลไกถ่วงดุลคานอำนาจทั้งหมด
อืม
เกิดกลายเป็นอำนาจรัฐที่แข็งแกร่งอย่างยิ่งเป็นรองแต่อำนาจจากรัฐประหารเท่านั้น
ครับ อา
นี่คือการสมเจตนารมณ์ของพลังอนุรักษ์นิยมนับตั้งแต่ยึดอำนาจสิบเก้ากันยายนสี่เก้า
อา
เขาล้มรัฐบาลทักษิณร่างรัฐธรรมนูญห้าสิบมาเขาอยากได้แบบนี้แต่เขาไม่ได้เขาอยากได้
ครับ เออ
พรรคการเมืองของฝ่าย อนุรักษ์นิยมเป็นรัฐบาลโดยเป็นแกนนำเป็นนายกนะครับ
ครับ
ผ่านกลไกรัฐสภาแล้วควบคุมทุกอย่าง
อืม
ปรากฏว่า